วันนี้เราจะมาพากย์เสียงกันค่ะ
ไม่ถ้าไม่ถืออย่างเงี้ยอย่างแรกที่เราจะเล่นคืออันนี้
และเรามาเล่นที่สวนสนุกแฮปปี้ซันไชปาร์คเดี๋ยวลองให้พี่สาวเรามาพากย์ดูนะคะ
อย่างแรกที่เราจะเล่นคืออันนี้ ใครเป็นคนปั่นนะ ใครเป็นคนปั่น
เขาไม่เคยอยากจะพากย์เลย
ใครเป็นคนปั่นทุกคน
ไปเล่นเครื่องเล่นกันเลยค่ะ
ไปกัน
ไปกันเลย
ใครจะเป็นคนปั่นกัน
นางก็พากย์เสียงนะคะ แต่ก็ได้นิดหน่อย ไม่รู้ว่านางอยากจะพากย์เยอะไหม แต่ว่า ทุกคนเราดูได้เลย ตอนนี้ฉากนี้นะคะ เอาดูไปนะคะ ทุกคนก็ดูแบบ อุ้ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เล่นแล้วตอนแรกคิดว่านะคะ คือแบบ เราคิดว่ามันน่ากลัวใช่ไหมคือไม่เลยค่ะ แต่สนุกจริงๆ อย่าลืมมานะ ทุกคนดู เอาดูนะคะ ดูเข้าไป พี่สาวของฉันก็ปั่นติดๆขัดๆนะคะ เอาดูเข้าไปนะคะ ทุกคน ดูนางปั่นไม่ได้เลย แต่ที่จริงนางก็ปั่นเก่งนะ นางซิ่งมากเลยเวลาขับจักรยานของจริง แต่นี้น่าจะสูงกว่านางที่นางจะปั่นนะคะ เอาฉากนี้
ตรงนี้ขอเล่น
พี่ฉันตีลังกา ฉันตีลังกาค่ะ
อย่าไปหาทำนะคะทุกคนเจ็บมากเลยค่ะ
แต่ก็คือบอกนางบอกว่าเจ็บนะคะ แต่นางก็เป็นคนหาทำ จากอันนี้เสร็จนะคะ ก็พี่สาวฉันก็ตีลังกา ฉันก็ตีไม่ได้จ้า เอาดูเข้าไปเอาดู พี่สาวฉันทำอะไร สไลเดอร์ต่อค่ะ เล่นเล่นต่อแล้วดูนางชี้อะไรก็ไม่รู้ นางจะให้ฉันไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ว่า แต่โซนนี้ยังไม่เปิดนะ ตรงซ้าย แต่ตรงนี้ก็ตรงขวาก็ตรงขวาก็เล่นอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวนะ ทุกคนดู เราก็ขึ้นบันไดไปนะคะ เราก็จะขึ้นไปเล่น แต่มันมีทรายอยู่อ่ะ เพราะว่าทรายมันก็ติดมาอยู่ที่บันไดนะ ตอนเย็นๆคนมาเล่นเยอะนะ แนะนำว่าให้มาเล่นตอนเย็นอย่ามาเล่นตอนเช้าแดดร้อนมาก จะลงสไลเดอร์แล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ลงสไลเดอร์ฟิว นี่นะคะทุกคนเราลงมาจากสไลเดอร์ ทุกคนเราหายไปไหน มาหาให้ดู เหมือนตามหาเลยาอายุนี้ไง เอาวิ่งเข้ามานะคะ ดิฉันเอาวิ่งเข้ามาหากล้องค่ะวิ่งเข้ามานะคะ เอาวิ่งเข้าไป เอาแล้วก็ชี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ ฉันลืม ก็เดินมาหาแม่แล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ทำท่าแปลกๆประหลาด
แต่เขาปิด